สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีจ้าเพิ่งมาซื้อของสบายดีพี่น้องพอดีได้มาพ่อสะอื้งพี่น้องสะน้องพาสะอ้นมาซื้อแว่นตาให้พ่อพ่นอยู่ตลาดแล้วพอดีเฉพาอสะอื้งเพิ่นมาซื้อเครื่องซื้อของที่ไม่มีวานที่ไม่มีวานเพิ่นพี่น้องเลยโบกิดดีใจแน่จับานโบคิดว่าจะได้มาพ่อสะอื้งโบคิดว่าจะได้มาพ่อสะอึ้งพนสะอาดสะอื้งพนสะอาดพี่น้องรถเดี๋จ้ารถยังพ่นออก เดี๋ยวเสาอ้นกับเสาอันน้อมี่นั่งเป็นมู่เพิ่นจับากันนนแม่นแม่นเหอเดี๋ยวอ้วนี่ไปซื้อบรรสายจ้าเสาอ้วนมใช่เรื่องเมื่อฮ้อนระกะเสียวเครื่องไปให้พอนี้ให้น้องอยะกะให้แล้วคนง่ายอ้นน้อยกพิชคอโทษขออภัยนละนละ เพิ่นลงพิชพี่น้องเพิ่นอ่านหนังสือว่าอยากเป็นกันอะไรวะคือง้ออะไรสืออึ่งกันอะไรเนาะเออออกแน่ออกแน่เลยกันเพิ่นพิชเพิ่อนเอาหาแล้วก็โทรให้สาวนอกกว่าสาวอดมากวะอยู่ไซต์วะโออค่อยกับเห็นเพิ่นว่าเพิ่นมาตลาดว่ะแล้วมาแห้เพิ่นเพิ่นมาซื้อโทรศัพท์วะจ้ามาซื้อโทรศัพท์ซื้อแว่นตาซื้อแว่นตาซื้อแว่นตาให้พ่อพ่อแอ แต่อือมหาไซกาอย่างนี้ก็จะสีผอมๆลงเออมหาไซมหาไซไนละเมืองมหาไซลงเล่มเดียวเว้ยนะใครกันนะตื่นเต้นเวลาเข้าคลิปเออเข้ากันกล้องหละมีลดอากาศบ่าพี่น้องเครื่องนุ่งกระไรค่ะเลยละโอ ค,คิวตลาดคิวตะลับเผ็ดมันีอันนี้คือตลาดรักสคิวรอบตลาดรักสองเองอสาวอึ่งกระเป๋าหน่อยนี่กับพ่อเปลี่ยนเนะเออกระเป๋ามาน,เ,นเปลี่ยนอะไรเนาะกระเป,าเป๋ามานมันมันกับพายง่ายไรมันเก็บขันอะไรเลยเออเอาแบบนี้แบบเก่าขนาดนะแต่ว่าให้เปลี่ยนไม่ของพี่ของสาวน้องผ่าน <c oughs> นู่นละร้อยตี้เราก็พอซักของผัวนะผัวมันมันชาตาจากผัวสายเลี้ยวของเก่าของไม้เมียเก็บเก่าเก่าัาวเก่าก็ยากแหละแต่ว่ามันอยู่ในนั้นมันมีมันมีของมีค่าหลายค่าหลายเงินสบายดีพี่น้องสะสอมก็ได้เด้อเงินเด้อไม่เมื่ ได้แล้วพอมาเอากับเาสะวนพาสะวนมามานทำกนันอีเดียจ้าสะสนอมาเอาเงินนำสะวนมาหาไซเดียจ้ามแม่มีอันได้แล้วจ้าเงินจะจำนวนสี่พันบาทเดียจ้าขอบคุณมแม่มีอะไรเด้อเจ้าห้างเจ้ามีเจ้าซุกเจ้าหมานเด้อแม่มีกิจการให้คุณเข้าห้างหลายๆให้รับให้ดวยเงินไหลน้องทง้องไหลามาเด้อแม่สุขภาพแข็งแรงให้มีความสุข ไช่เงี้ยจะเลื่อนยิ่งขึ้นไปเด้อแม่เด้อกะ็พูดยังไงฉันน้องกะว่ามีแตระซั่มก็เขาพอใจเด้อแม่เด้อขอบใจละลายเด้อแม่แล้วกะมาพ่อสะอึ้งมาหาใจเลยสะอึ้งก็มาซื้อเครื่องเปิดสะอึ้งพ่นสะอาดสะอึ้งพ่นสะอาดเด้อจ้าขอเทิขอไว้จ้าเข้าเข้าอันเข้าเข้าคิวละอายคือรถสะอึ้งพ่นสะอาดมีการลงลลืมสะอึ้งมาอย่างนี้วันนี้เอ้ยมาซื้อเครื่องอันที่แม่แม่ว่านอัน ไปให้อันแต่ละเฮือนมีเฮือนอ้นน้อยแล้วเฮือนน้องต้อยแล้วเฮือนพระเทามีแล้วก็มีเฮือนสาวอื้องจ้ากับขอบพระคุณแม่อหลายๆเด้อจ้ากีใจหล่ะแม่เด้อสน้อมไปห้าบาทเด้อเงินไปจำนวนสี่พันบาทเด้อจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าตอนนี้สาวอื้องก็ซื้อแล้วแหละกับสีห้ารถสโงแถวออกเมื่อเด้อจ้ารถออกจกโมงออกจมูกลดถึงสิบโซ่โมงเดี๋ยวนี้กับเซียนโมงครึ่งจ้าอีกครึ่งชั่วโมง ที่ขึ้นชั่วโมงอกอกแล้วกลังรอรถอยู่เพราะว่ารถจักแหละมันมามันเอาเมืองโบเบิดมันต้องใส่สงองาาออแถว<ด>่าเครื่องมันลายเอาเบมือับรถแน่นาะมันจะไกลโอ้เมยมันเวลาเครื่องมันลายแล้วมันสีคขับยาเออขับยะ้าวเหน,นี้วยนพอวพมันแทงเองาไปสู้เครื่องลายเครื่องลายก็เลยว่าเอาส่งจ้างรถสองแถวมางไงคู่อสบายสบายทั้งเฮาสบายทั้ง พอปวดไทยท่าฮาวูมีเครื่องวันนี้สาวน้องกับสาวน์ก็จะได้ออกไปเดาจ้าวันนี้คะสาวอึ้งก็ขึ้นรถแล้วจ้าสาวอึ้งมันขึ้นรถเพ่นแล้วจ้าพนสาวอึ้งพนสะาดขึ้นรถแล้วรถมาหาทรายบายวันนี้นะจะได้ไปแล้วกับสาวนพาพ่อสาวนไปซื้อแว่นตาว่าสาวน เบิ้งไปเด้อพี่น้องว่าแวนตาพ่อสะอ้นสิเป็นแบบใดนะจ๊ะตอนนี้ก็ได้ลงแล้วพี่น้องในลงจากตลาดแล้วกําลังสิไปเบิ้งแวนตากับสะอ้นนะจ๊ะเบื้งไปนํากันนะจ๊ะสบายพี่น้องสบายดีคืออะนะจ๊ะมาซื้อแวนตาให้พ่อน้องอ้นน้อยกับบุร่ายีแล้วจ้ะกะเจับพิธานมาจ้องอยู่หลักสองวะละแวนตาเดี่ยนี่ผมมีปิธานอยู่หลักสาม มสต้อผ้ากันเราออกเมื่ออะไรอยู่นี่ฮะอขออรันนี้กันตาลาาลักสามเลยจ้าวันนี้ชสพ้าเดี๋ยวไปตลาลราลักสองไปรอเมืองแว่นต่าจ้า เครื่องลายค่ะเลยวน้าสวนอันนี้กาเบื้องันนั่นด้วยจ้านี่ก่อสร้างกันนี่ก็จะเสียตึกตาลักษาแบบคืออยู่เวียงไงนะพี่น้องแต่พี่น้องเนี่ยก็ห่างละแบบตึกห่างอันนี้ก็โอ้โอ้โอ้สันซันเงินคอยกับตัวก๊อ พอดีมาแม่เห็นหานี่พี่น้องสะอ้นเป็นสะอน้นเอาแบบใดตให้พ่อเจ้าวเอาแป้อันกระจกมันเป็นแก้วพี่น้องกระจกเปนแก้วกระจกคือมันเป็นแก้วบนตือเมื่อตอนนั้นกระจกมันเป็นยางเลยม,ม,มันมันมันมัวไวนะอะไรนะอันนี้ก็จะขายของอะโทรศัพท์ก็มีเราสะอนะ้นอะ ปเพชโนกเกี Nokia, ยไปเพทแบบนี้เนาะโอ้มีน้อยเนะี่ยสเส้นห้าสิบพันนี่นะจนเหอเตะแพงนาะนั่นแหละเออมีครบเบิ้นะ่สอสเนานะเออเบิ่งไปตรงกันนยจ้าเบิ่งมั้งเออลำโพงพร้อมเขายมีต<ร>ำลำโพงเครือร่องเสียง ขาอยากซื้อเลยเนาะซาอนสิเมื่อหรอบสบายดีพี่น้องตลาดสีเมื่อแจ็คเท่แล้วสบายดีนี่สบายดีจที่เื่อเป็นอะไรสาน้องมมียวมาซาโอนมหาใสสิกลับบ้านแล้วจ้าซาทูเนมาพี่น้องสาน้องบอกว่าซาทูยัให้ท่านรดเด้อ พ็จนหาให้สะโอนเททานที่นี่หาไล่พี่น้องสะนอนสบายดีพี่น้องมาแฟนซิเมื่อส่งวะมาลิน้นนำมือโอนมือศึกาวเว้นนี้มาบรายอัน มันละลายเมือ่อยพี่น้องมาบโบราน้องบินกะแอบแม่ละมุนพู้เอาเพื่อแม่ไม่เนี่ยอันไม่เท่าเพื่นทนะเลขึ้นมาแต่อันสวนเพื่อนนอนอยู่สวนมาเลยสิมาหาพหวันที่เอ็ดพวันกับแม่น้อยน้องนะเมื่อก่อนลนะบูดทันเพื่อนซ้ำพี่น้องเอ้ยน้องลุงเห็นยังเนาะน้องลุง สวดกับชิมือปลาได้พี่น้องเอ้ยบ่แฟนเสิเป็น,อนอยังไงเมื่อยบ่ไปคนยังก็กระเบื้องเออสองคนคนของตัวงก็ได้เมือปลาแล้วพี่น้องเอ้ยวับบุ๊บวับบุบละใจก็ได้ลาพี่ลาน้องไงเด้อวันนี้พี่น้องเอ้ยลา,าพี่ลาน้องเ,อองเอองมื่อมาหาไซส์เอนเด้อจากมือใช่ไหม คนช่าอ้นกะเทียนให้น่องมุ่งเนาะเฮ็ดคลิปกระพาะกระแมงเงอนแล้วเป็นมดเนาะเฮ็ดทุกอย่างเป็นมดแล้วอ้นจิตจีลงมาอยู่แล้วอ้นใหญ่จัดซีฮัมเมอร์แล้วอ้นกะจิตจีมาจอบเพราะแม่เ่อแม่คือแบบหัวค่ะแหละเพื่อนเป็นสาวรักในครอบครัวพี่น้องเลยบุตรีเพื่อนอ่ะลาวีล้าน้องให้แน่สาวอ้นลาพี่ล้าน้องให้แน่สาวอ้นบ่าแพน นี่ค่ะคือลาไปก่อนนะจ๊ะฝา,ากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวน้องพาแซฟนะจ๊ะแล้วก็อ้นมหาไซเบ่าเพสานสาวนุ๊กนะจ๊ะจ้าน้อง,องลุงค,คนน่ารัก้ะจ๊ะลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย